ลูกศิษย์มาถามว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ พระอาจารย์ครับผมได้ยินคำนี้บ่อยบอกใช่พระอาจารย์ก็ได้ยินคำนี้บ่อยเหมือนกันงานไม่ใหญ่แน่นะวิ พระอาจารย์คิดยังไงกับคำนี้บ้างครับพอจะเป็นธรรมะอะไรสอนใจสังคมได้บ้างเห็นเขาพูดกันติดตลกไปทั่วประเทศเลยงานไม่ใหญ่แน่นะวิ มันก็เป็นบทสนทนาของตัวละครประมาณว่าถามกันว่าที่จะไปงานเนี้ยแต่งตัวยังไงงานใหญ่หรืองานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่แน่นะวิเขาก็มาพูดเล่นๆกัน อาตมาก็ลองเห็นนาฬิกานะแล้วก็ลองนึกถึงเข็มวินาทีถ้าเข็มวินาทีกำลังคุยกับเข็มนาที แล้วก็คุยกับเข็มชั่วโมงงานไม่ใหญ่แน่นะวิ นะเข็มนาทีถามเข็มวินาทีก็บอกงานใหญ่สิวิ งานใหญ่เลยนะงานเนี้ย ถ้าคุณโกรธตั้งแต่วินาทีแรกนะเดี๋ยววินาทีที่สองความโกรธมันจะมากขึ้นนะเพราะคุณเริ่มต้นสตาร์ทคุณเริ่มต้น set up คุณเริ่มต้น run โปรแกรมของความโกรธแล้วนะโทสะโลภะโมหะมันเป็นรากเหง้าของอกุศลมูล งานใหญ่แน่ๆเลยวิ ถ้าคุณปล่อยให้ความโกรธครอบงำคุณตั้งแต่วินาทีแรกงานไม่ใหญ่แน่นะวิไม่ใช่อย่าไปใช้คำแบบนี้งานใหญ่แน่เลยวิ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าถ้ามันมีมันมีความโกรธเป็นเป็นรากฐานเริ่มโกรธและไม่ระงับมันไม่เข้าใจธรรมชาติของความโกรธว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปปล่อยและปรุงแต่งความโกรธหนักขึ้นโลภหนักขึ้นนะความหลงหนักขึ้น งานใหญ่แน่เลยวิมันจะเป็นงานศพงานอะไรก็ตามทีที่มันจะตามมานะนะเรื่องราวของการทะเลาะกันสงครามโลกก็เกิดจากคนสองคนสามคนสี่คนแล้วก็พาทหารพาคนไปตายกันตั้งกี่สิบล้านคนนะเจ็ดแปดสิบล้านคน มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะ ก็วิแรกนี่แหละ เข็มนาทีบอกโอ้โหนี่ถ้าหากว่านะงานไม่ใหญ่แน่นะนาทีงานไม่ใหญ่แน่นะนาอาจจะเป็น นาอะไรก็ตามแต่ว่านานาทีนาทีมาจากวินาทีชั่วโมงมันงานไม่ใหญ่แน่นะชั่ว เออมันจะมีคนชื่อชั่วหรือเปล่าไม่รู้นะก็เอาชั่วโมงแล้วกัน มันมันใหญ่ตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว อ่ะแล้วถ้าเกิดความรักเกิดความเมตตาตั้งแต่แรกล่ะงานไม่ใหญ่แน่นะวิก็ใหญ่นั่นแหละถ้าเรารักตั้งแต่นาทีแรกเราเมตตาตั้งแต่นาทีแรกเมตตาแบบจริงใจหวังดีนะไม่มีแบบเสแสร้งแกล้งหลอกนะตีสองหน้านะเป็นความรักแบบจริงใจนะงานใหญ่แน่ นะเดี๋ยวก็เป็นงานแต่งงานเดี๋ยวก็เป็นงานกินเลี้ยงกันสนุกสนานเดี๋ยวก็เป็นงานแบบพบปะสังสรรค์ได้พูดจาได้เป็นมิตรกัน งานใหญ่แน่ทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลงานไม่ใหญ่แน่นะวิ ก็มันใหญ่ตั้งแต่วิแรกแล้วล่ะอย่าปล่อยให้มันมีวิแรกในส่วนของอกุศล แต่ถ้าจะดีก็ดีตั้งแต่วิแรกแล้วก็เริ่มเพิ่มความดีปริมาณให้มากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นวิสองวิสามวิเป็นหกสิบวิเป็นหนึ่งนาที ก็เริ่มต้นเป็น งานใหญ่มากขึ้นมากขึ้นจะใหญ่แบบดีหรือใหญ่แบบไม่ดี ก็ลองถามวิดูก็แล้วกันนะโยมนะ งานใหญ่แน่เลยวิงานนี้ ขอเจริญพร